ตำบลไร่เขียวขจี เทศกาลเจดีย์วัดถ้ำขาม สวยเด่นผ้าย้อมคราม งดงามประเพณี แดนดินถิ่นคนขยัน รวมใจมั่นสามัคคี พอเพียงเกษตรอินทรีย์ นำวิถีภูไทยไทยบรู ตำบลไร่แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบหก หมู่บ้าน จำนวนครัวเรือน สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือน ประชากรชาย สี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด คน หญิง สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ คน รวม เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ กศน.ตำบลไร่มีบุคลากรปฏิบัติงานในพื้นที่ดังนี้ ครูอาสาสมัคร หนึ่ง คน ครูกศน.ตำบล สอง คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน หนึ่ง คน ครูประจำกลุ่ม หนึ่ง คน การดำเนินงานของกศน.ตำบลไร่มีกระบวนการทักษะเทคนิคในการจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุม และเข้าถึงตามความต้องการของผู้รับบริการอย่างเป็นระบบและชัดเจน การออกแบบการจัดการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมที่ใช้ระบบออนไลน์ที่หลากหลาย ทันสมัยและน่าสนใจ สามารถตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการอย่างครอบคลุม ในช่วงสถานการณ์โควิดการแพร่ระบาดโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสื่อการเรียนการสอนที่มีความหลากหลายทันสมัย และมีความน่าสนใจ ด้านที่สอง Good Place Best Check In กศน.ตำบลไร่มีสภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบลดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในภายนอกที่สะอาด มีความปลอดภัย มีชีวิตชีวา มีการจัดนิทรรศการที่แสดงข้อมูลสารสนเทศ กิจกรรมการเรียนรู้ในมุมต่างๆ พร้อมมีสื่ออำนวยความสะดวกที่หลากหลาย ทันสมัย เอื้อต่อการเรียนรู้ พร้อมสำหรับผู้รับบริการ ด้านที่สาม Good Activity กศน.ตำบลไร่ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัยที่มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ กศน.ตำบลไร่ มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเข้าสอบปลายภาค ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ็น เน็ต เข้าสอบ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ จบสี่ภาคเรียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งานการศึกษาพัฒนาอาชีพ ช่างพื้นฐาน ช่างทาสี กลุ่มสนใจการทำน้ำยาล้างจานจำนวน สอง กลุ่ม ทักษะชีวิต การดูแลสุขภาวะและสุขภาพอนามัย พัฒนาสังคมและชุมชน การขยายผลเกษตรธรรมชาติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านคำขา เศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ที่บ้านหนองไผ่ ด้านที่สี่ Good Partnership กศน.ตำบลไร่มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมจัด เช่น เทศบาลตำบลไร่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านโคก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านให้ โรงเรียนเทศวัสดิ์วิทยา โรงเรียนบ้านคำขา โรงเรียนบ้านไร่บ้านให้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น กลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านคำขา กลุ่มคามภูไทย ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลไร่ ร่วมกันวางแผนและร่วมกันจัดกิจกรรมตลอดชีวิต มีอาสา ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศนตำบลไร่มีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนต่างๆ อย่างเช่น Google Classroom Zoom Meeting โอ โอ ซี ซี เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และพัฒนาและสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทชุมชนนั้นๆ อีกทั้งประชาชนสามารถพัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน มีการนำนวัตกรรมที่เกิดการทดลองการพัฒนามาใช้ หรือเผยแพร่ทางช่องทางต่างๆ มีการประเมินผลการใช้นวัตกรรม มีแนวทางในการพัฒนาหรือต่อยอดเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมที่ใช้การเรียนรู้สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ในชุมชนของตำบลไร่ มีอาสาสมัครกศนตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน